แมนซามูซาแจกจ่ายทองจำนวนมาก จนทำให้เกิดเงินเฟ้อในไคโร และราคาทองลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี แม้จะมีข้อถกเถียงในปัจจุบันเกี่ยวกับขนาดของผลกระทบดังกล่าว แต่ก็ถือเป็นเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจในประวัติศาสตร์ จักรวรรดิมาลี แหล่งทรัพย์สมบัติแห่งทองคำ จักรวรรดิมาลีในยุคของแมนซามูซา ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ในแอฟริกาตะวันตก โดยมีแหล่งทองคำและเกลือที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรสำคัญที่สร้างความมั่งคั่งให้กับจักรวรรดิ
การประเมินมูลค่าทรัพย์สินของแมนซามูซาและมรดกที่ทิ้งไว้ นักประวัติศาสตร์และนักเศรษฐศาสตร์ประเมินว่า ทรัพย์สินของแมนซามูซา มีมูลค่าประมาณ 400,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมากกว่าทรัพย์สินของมหาเศรษฐีในปัจจุบันหลายเท่า นอกจากความมั่งคั่งแล้ว แมนซามูซา ยังมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการศึกษาและศาสนา โดยการสนับสนุนการก่อสร้างมัสยิด โรงเรียน และห้องสมุดในเมืองทิมบัตทู ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางการศึกษาที่สำคัญในยุคนั้น รวยที่สุดจริงหรือ แม้จะไม่มีใครสามารถประเมินมูลค่าทรัพย์สินของแมนซามูซาได้อย่างแม่นยำ แต่เขามักได้รับการจัดอันดับว่า เป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยเว็บไซต์และสื่อชื่อดังหลายแห่ง อย่างไรก็ตาม นักประวัติศาสตร์เตือนว่าคำว่ารวยที่สุด ขึ้นอยู่กับวิธีการประเมิน ไม่ว่าจะเป็น มูลค่าทรัพย์สินส่วนตัว อำนาจซื้อในยุคของตน หรืออิทธิพลทางเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งต่างจากแนวคิดของความมั่งคั่งในยุคปัจจุบัน แมนซามูซา เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับว่า มีความมั่งคั่งและอิทธิพลอย่างมาก แม้จะไม่สามารถระบุตัวเลขที่แน่นอนได้ แต่เรื่องราวของเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจ และตำนานของความมั่งคั่งที่โลกไม่เคยลืม